งานด้านไลฟ์สดเนี่ยจะต้องดูอะไรบ้างแล้วก็ตอบคำถามสัมภาษณ์งานยังไงบ้างคะส่วนตัวผมเองผมก็ไม่เคยทำงานไลฟ์สดนะครับแต่ผมคิดว่างานไลฟ์สดเนี่ยเป็นงานที่ใช้ความสามารถเยอะมากเลยนะครับจริงๆถ้าพูดถึงไลฟ์สดแล้วกันส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยได้ดูนะแต่ผมคิดว่ามันมีคนที่ดูในประเทศไทยเยอะมากและเป็นเหตุผลว่าทำไมตลาดของ TikTok มันถึงโตเอาโตเอานะครับการไลฟ์สดเนี่ยมันกลายเป็นอาชีพหนึ่งไปแล้วนะครับผมก็เลยลอง search หาข้อมูลนะว่าในในเว็บหางานเนี่ยทั่วไปนะครับตำแหน่งไลฟ์สดเนี่ยมีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรบ้างนะครับจริงๆอ่ะความรับผิดชอบของเขาหลักๆก็คือมีหน้าที่ในการไลฟ์แน่นอนอันนี้อย่างแรกนะครับอย่างที่สองเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ในการเตรียมนะครับแผนการวางสคริปต์นะครับจัดโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นต่างๆนะเราอาจจะมีโจทย์มานะครับว่าตอนนี้เดือนนี้ต้องการ push สินค้าตัวนี้นะครับต้องการดันสินค้าตัวนี้นะครับแล้วก็ต้องการเก็บยอดเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับมันก็จะมีโจทย์มาจากฝ่ายบริหารนะครับเราก็มีหน้าที่ในการเตรียมแล้วก็ทำสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับสำคัญอย่างหนึ่งนะส่วนของไลฟ์สดเนี่ยผมคิดว่ามันไม่มีใครที่ที่จะไลฟ์สดได้ดีที่สุดตอนแรกอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดสมมติเราได้เข้าไปในบริษัทที่มีการรับตำแหน่งนี้ผมเชื่อว่าเขาจะมีคนอื่นเนี่ยที่ทำงานงานนี้อยู่นะครับถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสเข้าไปเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นบรรยากาศในการทำงานจริงเนาะแล้วเราสามารถทำการ copy เลียนแบบได้นะครับซึ่งเหล่านี้ skill ที่สำคัญเลยนะผมคิดว่ามันเป็น skill ในการ adapt ปรับตัวนะครับคือเหมือนว่าถ้าวันนี้เราไลฟ์แล้วอะไลฟ์เรามันไม่ work ใช่ไหมเราก็ต้องกลับมานั่งพิจารณาแล้วว่าเอ๊ะเราทำอะไรผิดไปเนาะไหนลองไปดูคนที่เราเรามีเราเราควรจะต้องมีไอดอลหนึ่งคนนะครับคนที่เราไลฟ์สดแล้วเราอยากเป็นเหมือนเขานะครับเราไปดูว่าฉากหลังเขาจัดยังไงการวางสินค้าเขาวางยังไงการนำเสนอหรือว่าการ tie-in สินค้าของเขาเนี่ยเขามีวิธีหรือเทคนิคในการนำเสนอแบบไหนนะครับเขาอาจจะไม่ได้ขายโท่งๆเลยนะครับหรือว่าเอาแค่เอาสินค้ามาตั้งแล้วก็พูดเป็น monotone นะครับว่าสินค้าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แล้วคนจะอยากซื้อนะครับดังนั้นการไลฟ์สดเนี่ยมันเป็นการผสมผสานเทคนิคระหว่างการพูดนำเสนอการขายนะครับรวมไปถึงการใช้ทักษะในการเข้าใจสื่อของดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะผสมผสานรวมกันเนาะนั่นก็เป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมหลายบริษัทเนี่ยให้ค่าคอมนะบางคนไลฟ์สดเนี่ยได้ค่าคอมมาเกือบแสนเลยก็มีนะครับต่อเดือนแต่นั่นคือเขาปิดยอดขายได้เดือนนึงเกินล้านอยู่แล้วนะครับอันนี้เขามีโอกาสได้นะครับการสัมภาษณ์งานถ้าวันนี้เหมือนเดิม <laughs> การตลาดนะครับถ้าคุณมีพอร์ตนะครับคุณเคยทำงานเหล่านี้มาก่อนคุณเคยออกช่อง TikTok คุณเคยออกกล้องนะครับแล้วคุณสามารถ present สิ่งที่คุณเป็นได้คุณไม่ขี้อายนะครับคุณสามารถเอาตัวนี้เป็นพอร์ตในการสมัครงานได้อยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเป็นผมผมเป็นคนสัมภาษณ์งานผมจะให้คุณขายแน่นอนคุณขายสินค้าให้ผมหน่อยได้ไหมชิ้นนี้ไลฟ์สดยังไงก็ได้ขายได้ผมมีสินค้าบนโต๊ะเนี่ยเยอะแยะเป็นสิบชิ้นเลยผมมีผมมีสินค้าอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยคุณไลฟ์สดขายของพวกนี้ให้ผมดูหน่อยได้ไหมแล้วผมอ่ะจะนั่งดูอย่างเงียบๆแล้วไม่แสดงอะไรเลยเนี่ยคุณลองไลฟ์ให้ดูหน่อยล่ะลองสาม สอง หนึ่ง go run เลยแล้วคุณก็ต้องโซโล่ให้เป็นนะครับคุณต้องหาช่องทางหาวิธีการทำให้บรรยากาศเนี่ยมันไม่เงียบนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติคุณทำได้หรือคุณมี sense นะแสดงว่าคุณก็น่าจะผ่านแล้วแหละ แล้วสุดท้ายผมก็อยากจะบอกว่าตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่มันมี commission base นะครับดังนั้นการรับเนี่ยรับไม่ยากนะครับแต่การอยู่ให้รอดและไปต่อให้ได้เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่challenge แท้จริงนะครับคนที่พัฒนาตัวเองนะครับไม่ว่าสายงานใดก็ตามนะครับเดี๋ยวเขาจะหาทางไปต่อได้เนาะไปทางของการไลฟ์สดเหรอผมก็ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นการคุมทีมหรือว่าการคุมยอดขาย training สอนพนักงานไลฟ์ใหม่ๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น career path ที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับสมมติว่าคุณไลฟ์จนเก่งจนเป็นโปรแล้วคุณสามารถทำยอดขายได้เดือนหนึ่งเอ่อห้าล้าน สิบ ล้านเงี้ยคุณก็จะมีเลเวลถัดไปก็คือสอนให้คนทำเหมือนคุณได้อีก สิบ คนได้ไหม ถ้าคุณทำได้ value คุณก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น หรือว่าคุณก็อาจจะกระโดดออกมาทำธุรกิจส่วนตัวของคุณเองได้นะครับอาจจะมาไลฟ์สดขายสินค้าของตัวเองทำ affiliate ได้นะครับซึ่งอันนี้มันก็จะเปิดกว้างมากเลยเนาะแล้วก็คิดว่าอันนี้ก็ยังเป็นตลาดที่มันยังมีช่องว่างอยู่ในปัจจุบันนะครับมีการแข่งขันสูง แต่ว่าก็ยังน่าสนใจน่าดึงดูดนะครับและเป็น skill ที่มันติดตัวไปจนวันตายนะครับก็สนุกดี <laughs> อันนี้ผมไม่มีสคริปต์นะนี่ผมพูด take เดียวเลยนะครับก็คิดว่าหลาย ๆ คนที่ที่อยากจะทำงานสายเนี้ยผมก็คิดว่าถ้าคุณทำได้เนี่ยคุณเจ๋งมากเลย ผมอยากทำเหมือนกันนะ ผมอาจจะอยากไปเปิดช่องขายสินค้าดูลองทำ affiliate ดูนะครับอาจจะขายดีได้เงินบ้างนะครับ <laughs> ตอนนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับยังไงก็ใครสนใจเรื่องการทำงานการตลาดนะครับติดตามช่องนี้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ